เสียงจานกระทบกันดังแหลมในครัวแคบๆเปื้อนคราบน้ำมันขณะที่มือเล็กๆสั่นไหวของเด็กหญิงยังคงล้างต่อไปทั้งที่น้ำเย็นจัดจนปลายนิ้วชา เธอก้มหน้าไม่สบตาใครผมยาวรุงรังปิดครึ่งใบหน้าเสื้อเก่าซีดขาดตรงแขนและรอยแผลเล็กๆเต็มสองมือเหมือนร่องรอยของชีวิตที่ไม่เคยเมตตา ทุกเย็นหลังร้านปิดเธอจะนั่งพิงผนังซุกตัวเงียบๆกอดถังพลาสติกใบเดิมมองไฟถนนกระพริบเหมือนดาวที่เกื้อไม่ถึงเสียงหัวเราะของลูกค้าจากร้านข้างๆเป็นสิ่งเดียวที่เตือนว่าโลกภายนอกยังคงหมุนแต่ไม่เคยหมุนเพื่อเธอ เจ้าของร้านไม่เคยถามชื่อไม่เคยสนใจอดีตแค่ต้องการมืออีกคู่ที่ยอมทำงานแลกข้าวหนึ่งจานคืนหนึ่งรถหรูสีดำหยุดหน้าร้านอย่างช้าๆเงาสะท้อนไฟถนนพาดผ่านกระจกมืดชายวัยกลางคนในสูทเรียบก้าวลงมาสีหน้าของเขานิ่งสงบแต่ดวงตากลับหนักอึ้งราวกับแบกความสูญเสียทั้งชีวิตเขาเข้ามานั่งในร้านเล็กๆที่ไม่เข้ากับโลกของเขาเลยกลิ่นน้ำมันกลิ่นเหงื่อและเสียงช้อนส้อมกระทบกันทำให้เขาขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัวสายตาของเขาเลื่อนไปเห็นเด็กหญิงหลังครัวเธอเงยหน้าขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีแสงไฟสะท้อนดวงตาคู่นั้นหัวใจของเขาหยุดเต้นภาพในอดีตพุ่งกลับมาอย่างรุนแรงเด็กหญิงตัวเล็กในสวนกว้างวิ่งหัวเราะเรียกคำว่าพ่อด้วยเสียงใสก่อนทุกอย่างจะหายไปในคืนฝนตกเมื่อสิบกว่าปีก่อนมือของเขากำแน่นจนสั่นลมหายใจติดขัดดวงตาไม่อาจละจากใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแต่แฝงเค้าโครงคุ้นเคยอย่างเจ็บปวดเด็กหญิงก้มหน้าลงทันทีร่างกายเกร็งเหมือนกลัวจะถูกไล่หรือถูกดุเหมือนทุกครั้งเขาลุกขึ้นช้าๆเดินเข้าไปใกล้เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นทำให้เธอถอยหลังโดยอัตโนมัติดวงตาของทั้งคู่สบกันในระยะใกล้รอยแผลเล็กตรงคิ้วซ้ายของเธอทำให้หัวใจเขาแทบแตกเป็นเสี่ยงเพราะมันเหมือนกับรอยแผลที่ลูกสาวเขาเคยมีความเงียบถามรอบตัวเสียงในครัวหายไปเหมือนโลกทั้งใบเหลือแค่คนสองคนที่ยืนอยู่ท่ามกลางอดีตที่ยังไม่ถูกเยียวยาเด็กหญิงกัดริมฝีปากแน่นน้ำตาคลอแต่ไม่ยอมไหลเธอชินกับการกลืนความเจ็บไว้ข้างในเขายื่นมือออกไปอย่างลังเลนิ้วสั่นเล็กน้อยเหมือนกลัวความจริงจะพังทลายหากสัมผัสก่อนที่มือทั้งสองจะได้แตะกันเสียงเจ้าของร้านตะโกนเรียกจากด้านหน้าทำให้เด็กหญิงสะดุ้งและถอยกลับไปหนึ่งก้าวดวงตาของเขามืดลงความกลัวใหม่ก่อตัวขึ้นไม่ใช่กลัวการสูญเสียอีกครั้งแต่กลัวว่าความจริงอันเจ็บปวดนี้จะถูกช่วงชิงไปจากเขาอีกเด็กหญิงหันกลับไปล้างจานต่อมือสั่นยิ่งกว่าเดิมขณะที่หัวใจของมหาเศรษฐีเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมาพร้อมคำถามที่ยังไม่กล้าเอ่ยและความจริงที่กำลังค่อยๆเปิดเผยทีละลมหายใจไอร้อนจากน้ำล้างจานลอยขึ้นปะทะใบหน้าแต่เธอแทบไม่รู้สึกอะไรเลยมือยังคงขยับซ้ำๆตามจังหวะเดิมเหมือนเครื่องจักรที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้ความคิดของเธอกลับตีกันยุ่งเหยิงภาพชายแปลกหน้าคนนั้นยังติดอยู่ในหัวดวงตาที่มองเธอไม่เหมือนใครดวงตาที่ไม่ได้มองด้วยความรำคาญหรือดูถูกแบบที่เธอคุ้นเคยแต่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่ทำให้หัวใจเธอสั่นอย่างประหลาดความรู้สึกนั้นทั้งอุ่นและเจ็บพร้อมกันราวกับความทรงจำที่ไม่เคยชัดกำลังพยายามผุดขึ้นจากความมืดเขานั่งนิ่งอยู่ที่โต๊ะตัวเดิมอาหารตรงหน้าแทบไม่ได้ถูกแตะต้องเสียงรอบข้างกลับมาอีกครั้งแต่สำหรับเขามันเหมือนถูกปิดเสียงลงทั้งหมดสมองเต็มไปด้วยภาพซ้อนทับระหว่างเด็กหญิงตรงหน้ากับเด็กหญิงในความทรงจำที่เขาค้นหามาทั้งชีวิตความรู้สึกผิดความหวังและความกลัวไหลรวมกันจนแน่นอกเขากลัวจะเข้าไปใกล้เกินไปกลัวว่าหากความจริงไม่ใช่อย่างที่คิดเขาอาจไม่เหลือแรงพอจะยืนอีกครั้ง เมื่อร้านปิดไฟด้านหน้าเริ่มดับลงทีละดวงเด็กหญิงเดินออกมาหลังร้านเหมือนทุกคืนเธอแบกถังพลาสติกใบเก่าที่หนักเกินตัวเสียงก้าวเท้าช้าๆของเธอสะท้อนกับพื้นเปียกชายคนนั้นลุกขึ้นยืนเงียบๆรออยู่ตรงทางออกแสงไฟถนนสาดเข้ามาทำให้เงาของเขาทอดยาวมาทับเงาของเธอเด็กหญิงชะงักหัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุเขาไม่พูดอะไรแค่เดินตามในระยะห่างพอให้เธอไม่ตกใจเสียงรถผ่านไปมาเสียงลมกลางคืนพัดเสื้อผ้าขาดขาดของเธอให้แนบกับตัวเธอเดินไปจนถึงมุมตึกเก่าจุดที่เธอมักนั่งพักก่อนกลับไปยังที่ซ่อนของตัวเองชายคนนั้นหยุดยืนอยู่ไม่ไกลสายตาจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง เธอนั่งลงกอดเข่าเหมือนต้องการป้องกันตัวเองจากโลกทั้งใบเธอรู้สึกถึงสายตานั้นแต่ไม่กล้าหันไปมองความเงียบระหว่างทั้งคู่หนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออกในที่สุดเขาก็ทรุดตัวลงนั่งห่างออกไปเล็กน้อยไม่ใกล้จนล้ำเส้นแต่ไม่ไกลจนเฉยชาแสงไฟทำให้เห็นน้ำตาที่เอ่ออยู่ในดวงตาของเขาซึ่งเขาพยายามกลั้นไว้อย่างสุดแรงเขาหยิบผ้าเช็ดหน้าสะอาดออกมาวางไว้ใกล้ๆโดยไม่ยื่นให้ตรงๆเด็กหญิงเหลือบมองผ้าขาวสะอาดนั้นมันแตกต่างจากทุกอย่างในชีวิตเธอจนทำให้รู้สึกแปลกแยกเธอไม่กล้าแต่แต่ความอบอุ่นที่แฝงอยู่ในการกระทำนั้นทำให้กำแพงในใจสั่นคลอนอย่างช้าๆความทรงจำบางอย่างไหลเข้ามาในหัวเธอแบบไม่ทันตั้งตัวกลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายสบู่ภาพมือใหญ่ที่เคยจับมือเธอเดินข้ามถนนเสียงหัวเราะเบาๆที่เคยทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยเธอส่ายหัวเบาๆพยายามไล่ภาพเหล่านั้นออกไปเพราะความทรงจำแบบนั้นมันเจ็บเกินไปสำหรับคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความจริงอันโหดร้ายเขามองปฏิกิริยานั้นแล้วหัวใจแทบแตกสลายเขาเห็นชัดว่าเธอไม่ได้เป็นแค่เด็กที่ลำบากแต่เป็นเด็กที่เคยมีบางอย่างแล้วถูกพรากไปเขานึกถึงคืนฝนตกวันที่โลกของเขาพังทลายวันที่ลูกสาวหายไปต่อหน้าต่อตาเขาใช้เงินอำนาจและทุกสิ่งที่มีเพื่อตาหาแต่ไม่เคยได้แม้แต่เงา รถคันหนึ่งจอดเงียบๆไม่ไกลลูกน้องของเขามองภาพนั้นด้วยความสับสนไม่เคยเห็นเจ้านายอยู่ในสภาพแบบนี้มาก่อนชายผู้ไม่เคยสั่นไหวต่อดีลมูลค่ามหาศาลกลับนั่งนิ่งเหมือนคนที่กำลังจะร้องไห้เพราะเด็กหญิงคนหนึ่ง เด็กหญิงลุกขึ้นช้าๆเตรียมจะเดินจากไปเหมือนทุกคืนแต่ครั้งนี้เขาลุกตามเธอหยุดเดินหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาเขายืนอยู่ตรงหน้าในระยะที่ใกล้พอจะเห็นรอยแผลทุกจุดเห็นความเหนื่อยล้าที่ไม่ควรอยู่บนใบหน้าของเด็กคนหนึ่งเขายื่นเสื้อคลุมออกไปช้าๆเสื้อคลุมราคาแพงที่ไม่เคยมีใครได้แต่นอกจากคนใกล้ตัวเด็กหญิงถอยหลังตามสัญชาตญาณความกลัวเก่าๆตื่นขึ้นแต่ความหนาวของคืนและสายตาที่ไม่กดดันของเขาทำให้เธอหยุดนิ่ง ในที่สุดเธอก็รับมันมาอย่างลังเลเสื้อคลุมห่อหุ้มร่างเล็กทันทีความอุ่นแปลกใหม่ทำให้เธอเม้มริมฝีปากแน่นน้ำตาหยดหนึ่งไหลออกมาโดยไม่ตั้งใจเธอรีบเช็ดออกอย่างเคยชินแต่เขาเห็นมันชัดเจนและน้ำตาของเขาเองก็ร่วงลงเงียบๆโดยไม่สนใจภาพลักษณ์ใดๆทั้งคู่ยืนอยู่ท่ามกลางแสงไฟสลัวไม่มีคำพูดไม่มีคำถามมีเพียงความรู้สึกที่กำลังก่อตัวอย่างช้าๆความจริงที่ยังไม่ถูกเอ่ยชื่อความผูกพันที่กำลังกลับมาหายใจอีกครั้งและเส้นทางข้างหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผลความหวังและความเจ็บปวดที่ยังรอการเปิดเผย เสื้อคลุมยังคงคลุมอยู่บนไหล่เล็กๆของเธอกลิ่นผ้าใหม่สะอาดอบอวลจนทำให้หัวใจเธอสั่นความอุ่นนั้นไม่ใช่แค่กายแต่เหมือนซึมเข้าไปถึงส่วนลึกที่เธอพยายามปิดตายมานานเธอยืนนิ่งไม่กล้าขยับไม่กล้าขืนไม่กล้าหนีความรู้สึกแปลกประหลาดบีบแน่นในอกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองเห็นเธอจริงๆเป็นครั้งแรกในชีวิตเขายืนตรงนั้นโดยไม่เร่งไม่กดดันสายตาเต็มไปด้วยความอดทนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตธุรกิจของเขาคืนนี้เขาไม่ใช่มหาเศรษฐีไม่ใช่เจ้าของอาณาจักรเงินตราแต่เป็นเพียงชายคนหนึ่งที่หัวใจแตกสลายและกำลังพยายามประคองมันด้วยลมหายใจสั่นๆทุกวินาทีเขาต้องต่อสู้กับความกลัวว่าหากพูดอะไรผิดไปเพียงคำเดียวเด็กหญิงตรงหน้าอาจหายไปจากโลกของเขาอีกครั้งเธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวอย่างลังเลสายตากวาดมองรอบตัวเหมือนสัตว์ตัวเล็กที่ระแวงภัยเธอชินกับการต้องหนีต้องป้องกันตัวเองแต่ขาของเธอกลับไม่ยอมขยับต่อหัวใจดื้อดึงไม่ยอมเชื่อฟังสัญชาตญาณเดิมภาพในหัวเริ่มชัดขึ้นทีละนิดมือใหญ่ที่เคยอุ้มเธอขึ้นสูงเสียงหัวเราะที่เคยทำให้โลกปลอดภัยเธอส่ายหัวแรงขึ้นพยายามปฏิเสธความทรงจำเหล่านั้นเพราะมันทำให้เจ็บจนแทบหายใจไม่ออกเขาเห็นท่าทางนั้นและหยุดทุกการเคลื่อนไหวทันทีความเงียบระหว่างทั้งคู่หนาหนักเหมือนหมอกเขาอยากจะเอื้อมมือไปอยากจะดึงเธอเข้ามากอดเหมือนในอดีตแต่เขารู้ดีว่ามันอาจทำให้ทุกอย่างพังเขาเลือกจะยืนอยู่ตรงนั้นปล่อยให้เวลาเป็นฝ่ายพูดแทนคำสารภาพที่ยังไม่กล้าเอ่ยลมกลางคืนพัดแรงขึ้นเธอสะดุ้งเล็กน้อยเสื้อคลุมที่เขาให้มารัดแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัวความหนาวที่เคยกัดกินร่างกายเธอทุกคืนค่อยๆจางหายความอุ่นนั้นทำให้น้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้งเธอก้มหน้าลงกลัวว่าเขาจะเห็นความอ่อนแอที่เธอซ่อนไว้เก่งนักตลอดหลายปีรถคันหรูยังคงจอดนิ่งอยู่ไกลๆลูกน้องมองภาพนั้นด้วยหัวใจเต้นแรงพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในสายตาของพวกเขาถึงดูเปราะบางได้ถึงเพียงนี้ไม่มีคำสั่งไม่มีเสียงตะโกนมีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนทางอารมณ์เธอค่อยๆนั่งลงบนพื้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพราะความอ่อนแรงแต่เพราะหัวใจเธอหนักเกินกว่าจะยืนไหวเขาย่อตัวลงนั่งตรงข้ามในระดับเดียวกันไม่สูงกว่าไม่ต่ำกว่าระยะห่างยังคงปลอดภัยแต่ใกล้พอให้รู้สึกถึงลมหายใจของกันและกันแสงไฟสะท้อนดวงตาของทั้งคู่น้ำตาที่พยายามกลั้นไว้อย่างสุดแรงเธอเงยหน้าขึ้นช้าๆเป็นครั้งแรกที่เธอมองเขาโดยไม่หลบสายตานั้นเต็มไปด้วยคำถามความสับสนและความกลัวปนความหวังบางเบาเธอไม่เข้าใจว่าทำไมคนแปลกหน้าคนนี้ถึงทำให้หัวใจเธอสั่นสะเทือนได้ขนาดนี้ทำไมการอยู่ใกล้เขาถึงเจ็บและอุ่นในเวลาเดียวกันเขากลืนน้ำลายช้าๆดวงตาแดงก่ำภาพเด็กหญิงตรงหน้าเชื่อมต่อกับอดีตอย่างสมบูรณ์แบบเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญทุกบาดแผลทุกท่าทางเหมือนเสียงเรียกจากโชคชะตาที่เขาหนีไม่พ้นแต่เขายังคงเงียบเพราะรู้ว่าคำพูดใดๆในตอนนี้อาจหนักเกินไปสำหรับหัวใจเล็กๆนั้นเวลาผ่านไปช้าอย่างทรมานเสียงเมืองรอบตัวค่อยๆเบาลงเหมือนโลกตั้งใจปล่อยให้คนสองคนได้หายใจในพื้นที่เดียวกันความผูกพันที่ไม่ต้องการคำอธิบายค่อยๆแทรกซึมเด็กหญิงเริ่มผ่อนคลายไหล่ลงเล็กน้อยความตึงเครียดในร่างกายคลายตัวโดยไม่รู้ตัว เธอหยิบผ้าเช็ดหน้าที่เขาวางไว้ก่อนหน้านี้ขึ้นมาช้าๆมือสั่นเล็กน้อยเมื่อปลายนิ้วสัมผัสผ้าเธอใช้มันซับน้ำตาอย่างเงียบงันการกระทำนั้นเหมือนสัญญาณบางอย่างที่ทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้นมันเป็นการยอมรับเล็กๆที่มีค่ามากกว่าทรัพย์สินทั้งหมดที่เขาครอบครองเขาหายใจเข้าลึกๆพยายามเก็บความรู้สึกที่เอ่อล้นไม่ให้พังทลายตรงหน้าเธอเขารู้ว่าหนทางข้างหน้ายังยาวไกลเต็มไปด้วยความจริงที่อาจเจ็บปวดเต็มไปด้วยบาดแผลเก่าที่ต้องเปิดออกอีกครั้งแต่ในวินาทีนี้แค่ได้อยู่ตรงนี้แค่ได้มองเธอแค่ได้รู้ว่าเธอยังมีลมหายใจอยู่ในโลกเดียวกับเขาก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจที่ตายด้านมานานเริ่มเต้นอีกครั้งเด็กหญิงลุกขึ้นยืนช้าๆคราวนี้เธอไม่ได้หนีเธอแค่ยืนมองเขานิ่งๆราวกับพยายามจดจำใบหน้านี้ไว้ในหัวใจเผื่อว่าวันหนึ่งมันจะกลายเป็นคำตอบของคำถามที่เธอไม่เคยกล้าถามใคร เขายืนขึ้นตามอย่างเงียบๆสายตาของทั้งคู่สบกันอีกครั้งความรู้สึกที่ไม่ต้องการคำพูดไหลเวียนอยู่ระหว่างนั้นความจริงยังคงรออยู่ข้างหน้าเหมือนประตูบานใหญ่ที่ยังไม่ถูกเปิดและทั้งสองต่างรู้ดีว่าเมื่อถึงวันที่มันถูกผลักออกทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความเงียบหลังจากสายตาทั้งสองประสานกันนั้นยืดยาวจนเหมือนเวลาแตกออกเป็นชิ้นเล็กๆเด็กหญิงยังคงยืนอยู่ตรงนั้นมือกำชายเสื้อคลุมแน่นเหมือนกลัวว่ามันจะหายไปพร้อมกับความรู้สึกอบอุ่นที่ไม่คุ้นเคยลมหายใจของเธอสั่นเบาๆทุกครั้งที่สูดเข้าออกความกลัวกับความหวังตีกันอยู่ในอกอย่างรุนแรงเธอไม่รู้ว่าคนตรงหน้าคือใครไม่รู้ว่าคืนนี้จะนำพาอะไรมาให้แต่หัวใจของเธอกลับดื้อดึงไม่ยอมถอยหนีเขาขยับเท้าเล็กน้อยหยุดทันทีที่เห็นไหล่ของเธอเกรงความระแวงนั้นชัดเจนเกินกว่าจะมองข้ามเขาจึงหยุดอยู่กับที่ปล่อยให้ความตั้งใจดีค่อยๆแทรกผ่านความกลัวโดยไม่บีบบังคับแสงไฟถนนส่องให้เห็นรอยแดงในดวงตาของเขาความเข้มแข็งที่เคยเป็นเกราะป้องกันโลกทั้งใบกลับพังลงอย่างเงียบงันต่อหน้าเด็กหญิงคนเดียวเธอเป็นฝ่ายขยับก่อนก้าวเล็กๆที่สั่นไหวแต่แน่วแน่เธอไม่เข้าใกล้มากนักแค่พอให้รู้ว่าเขาไม่ใช่เงาที่จะหายไปในพริบตาหัวใจของเธอเต้นแรงจนหูอื้อความทรงจำที่ขาดหายเริ่มเรียงตัวเป็นภาพไม่ชัดมือเล็กๆเคยถูกจับไว้แน่นเสียงหนึ่งเคยเรียกชื่อเธอด้วยความรักแต่ชื่อของเธอกลับว่างเปล่าในหัวเหมือนถูกลบออกไปพร้อมกับอดีตเขาสังเกตเห็นดวงตาของเธอที่เปลี่ยนไปความสับสนลึกขึ้นความเจ็บปวดเก่าๆผุดขึ้นมาอย่างไม่อาจควบคุมเขารู้ดีว่าความทรงจำอาจเป็นดาบสองคมการฟื้นคืนอาจทำให้เธอเจ็บซ้ำเขาจึงยังคงเงียบปล่อยให้เธอเป็นคนกำหนดจังหวะของหัวใจตัวเองเสียงไซเรนรถไกลๆดังแทรกเข้ามาทำให้เธอสะดุ้งและถอยหลังหนึ่งก้าวโดยอัตโนมัติร่างกายของเธอจำความกลัวได้ดีกว่าสมองเขารีบยกมือขึ้นช้าๆแสดงให้เห็นว่าเขาไม่เป็นอันตรายการเคลื่อนไหวที่ระมัดระวังนั้นทำให้เธอหยุดลงเธอมองมือคู่นั้นที่สั่นน้อยๆเหมือนมือของคนที่กำลังจะเสียบางสิ่งสำคัญที่สุดไป เธอค่อยๆนั่งลงอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพราะความหนักอึ้งแต่เพราะต้องการพื้นที่หายใจเขาทรุดตัวลงเช่นกันในระยะที่เธอเลือกความเงียบกลับมาอีกครั้งแต่ไม่เหมือนเดิมมันอ่อนลงนุ่มขึ้นราวกับยอมให้ความรู้สึกไหลผ่านโดยไม่ทำร้าย สายลมพัดเอาเศษใบไม้กลิ้งผ่านพื้นเสียงนั้นทำให้เธอคิดถึงคืนฝนตกภาพเงาคนมากมายเสียงเรียกที่เลือนหายเธอกัดริมฝีปากแน่นน้ำตาไหลลงมาอย่างไม่อาจห้ามเขาเห็นและหัวใจแทบหยุดเต้นเขาอยากจะพูดอยากจะปลอบแต่เลือกที่จะนั่งอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคงเป็นที่พักให้ความเจ็บปวดได้เกาะพิงเธอเช็ดน้ำตาด้วยผ้าเช็ดหน้าสีขาวช้าๆคราบน้ำตาทำให้ผ้าเปียกเป็นดวงเธอมองมันอย่างงุนงงราวกับไม่เชื่อว่าสิ่งสะอาดเช่นนี้จะเป็นของเธอได้เขาเห็นภาพนั้นและความรู้สึกผิดถาโถมเขาคิดถึงทุกปีที่เธออาจต้องทนหนาวหิวและกลัวโดยไม่มีใครยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ รถหรูขยับเข้ามาใกล้เล็กน้อยลูกน้องลงจากรถอย่างเงียบๆยืนห่างออกไปอย่างเคารพเขาเหลือบมองเพียงชั่วครู่แล้วส่ายหัวเบาๆเป็นสัญญาณให้ถอยไปการตัดสินใจนั้นชัดเจนเขาจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายพื้นที่เปราะบางนี้เธอสังเกตเห็นทุกอย่างดวงตาของเธอเต็มไปด้วยคำถามมากขึ้นใครคือชายคนนี้ทำไมโลกถึงโคจรรอบเขาอย่างเงียบงันเช่นนี้แต่แทนที่จะถามเธอกลับก้มหน้าลงมือกำชายเสื้อคลุมแน่นกว่าเดิมความอุ่นนั้นเหมือนเชือกเส้นเดียวที่ยึดเธอไว้กับปัจจุบันเขาค่อยๆวางถุงกระดาษเล็กๆลงบนพื้นใกล้ๆภายในมีขนมและน้ำเขาไม่ยื่นให้ตรงๆเพียงวางไว้แล้วถอยมือกลับการให้โดยไม่คาดหวังนั้นทำให้เธอลังเลก่อนจะค่อยๆเกื้อมือไปหยิบอย่างระวังเธอเปิดขวดน้ำดื่มอึบเล็กๆน้ำเย็นไหลผ่านลำคอแห้งผากความรู้สึกปลอดภัยแผ่ซ่านอย่างเงียบงันเธอกินขนมช้าๆน้ำตาไหลไปกินไปโดยไม่รู้ตัวเขามองภาพนั้นด้วยหัวใจแตกสลายและซ่อมแซมไปพร้อมกันทุกคำที่ไม่ได้พูดกลายเป็นคำสัญญาในใจว่าเขาจะไม่ปล่อยให้เธอหายไปอีกเวลาเคลื่อนผ่านไปอย่างไม่เร่งรีบท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเล็กน้อยเธอเงยหน้ามองฟ้าแล้วมองเขาอีกครั้งความกลัวในดวงตาลดลงเหลือเพียงความอยากรู้ที่สั่นไหวเธอขยับเข้าใกล้ขึ้นอีกนิดระยะห่างที่เคยเป็นกำแพงเริ่มบางลงเขารับรู้การเปลี่ยนแปลงนั้นลมหายใจของเขาเริ่มสม่ำเสมอขึ้นหัวใจเต้นแรงแต่มั่นคงเขายังคงไม่พูดปล่อยให้การมีอยู่ของเขาเป็นคำตอบชั่วคราวเธอหยุดอยู่ตรงหน้าเขามองลึกเข้าไปในดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาและความรักที่ยังไม่ถูกเรียกชื่อความเงียบครั้งนี้ไม่อึดอัดอีกต่อไปมันเหมือนการรอคอยก่อนประตูบานใหญ่จะถูกเปิดความจริงความเจ็บปวดและความผูกพันทั้งหมดกำลังรวมตัวอยู่หลังบานนั้นและทั้งสองต่างรู้ว่าเมื่อก้าวข้ามไปแล้วชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกเลยแสงยามเช้าค่อยๆซึมผ่านตึกสูงสีฟ้าอ่อนแต่ขอบฟ้าที่เมื่อคืนยังมืดมนเด็กหญิงยืนอยู่เงียบๆริมถนนเสื้อคลุมยังโอบร่างเล็กของเธอไว้แน่นเธอมองผู้ชายตรงหน้าด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปความกลัวไม่ได้หายไปทั้งหมดแต่มันถูกกลบด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ลึกกว่าหนักกว่าและจริงกว่าเขาค่อยๆคุกเข่าลงต่อหน้าเธอในระดับสายตาเดียวกันเสียงเมืองเริ่มตื่นเสียงรถเสียงผู้คนแต่โลกของทั้งคู่กลับนิ่งสนิทเขาเกื้อมือออกไปช้าๆไม่แตะต้องเพียงแค่เปิดฝ่ามือราวกับวางหัวใจของตัวเองไว้ตรงนั้นดวงตาแดงก่ำสั่นไหวด้วยอารมณ์ที่เขาไม่เคยยอมให้ใครเห็นเธอมองมือนั้นอยู่นานก่อนจะค่อยๆวางมือเล็กๆที่เต็มไปด้วยรอยแผลลงไปความอบอุ่นจากการสัมผัสทำให้ร่างเธอสั่นน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่อาจห้ามได้อีกต่อไปความทรงจำที่กระจัดกระจายเหมือนเศษกระจกเริ่มรวมตัวเป็นภาพเดียวเสียงหนึ่งดังชัดขึ้นในหัวเสียงที่เรียกชื่อเธอด้วยความรักเสียงที่เธอเคยคิดว่าสูญหายไปตลอดกาลเขากำมือเธอเบาๆเหมือนกลัวว่าหากแรงไปเพียงนิดความจริงทั้งหมดจะพังทลายเขาหายใจเข้าลึกพูดออกมาอย่างแผ่วเบาเสียงนั้นสั่นแต่ชัดเจนเต็มไปด้วยความจริงที่ไม่อาจหนีอีกต่อไปน้ำตาของเขาหยดลงบนหลังมือเล็กๆอย่างไม่อายใคร เธอฟังน้ำตาไหลไม่หยุดหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ความจริงที่ถูกเปิดเผยไม่ได้มาพร้อมความโล่งใจทันที แต่มันมาพร้อมความสูญเสียที่ย้อนกลับมาท่วมท้นเธอร้องไห้เหมือนเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งได้รับอนุญาตให้เจ็บได้อย่างแท้จริงเธอทรุดตัวลงเขาดึงเธอเข้ามาในอ้อมแขนอย่างช้าๆระมัดระวังราวกับอุ้มทั้งโลกที่แตกสลายไว้ในอก อ้อมกอดนั้นไม่แน่นไม่รัดไม่เร่งมันเป็นอ้อมกอดที่รอคอยมานานนับปีอ้อมกอดที่เต็มไปด้วยคำขอโทษ ที่ไม่อาจพูดออกมาได้ทั้งหมดเด็กหญิงซุกหน้าลงกับอกเขาร้องไห้อย่างไม่อายเสียงสะอื้นเสื้อคลุมที่เคยให้ความอุ่นกลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของการกลับบ้าน เวลาผ่านไปนานเท่าไรไม่มีใครรู้แสงแดดเริ่มส่องชัดผู้คนเริ่มเดินผ่าน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ภาพพ่อที่กอดลูกสาวไว้กลางถนนอย่างสั่นเทาเป็นภาพที่เงียบงันแต่ทรงพลัง ในที่สุดเธอเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงช้ำแต่ใสขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เธอมองเขาเหมือนพยายามจดจำใบหน้านี้ให้ชัดในทุกมิติเขายิ้มทั้งน้ำตายิ้มที่ไม่ได้เกิดจากชัยชนะหรือเงินทองแต่เกิดจากการได้สิ่งสำคัญที่สุดกลับคืนมา เขาลุกขึ้นช้าๆยังจับมือเธอไว้แน่นคราวนี้ไม่ใช่เพราะกลัวหายแต่เพราะรู้แล้วว่าไม่อยากปล่อยเธอก้าวตามเขาไปอย่างลังเลแต่มั่นคงรถหรูคันเดิมเปิดประตูออกภายในไม่ใช่ความหรูหราที่น่ากลัวอีกต่อไปแต่มันคือพื้นที่ใหม่ที่ยังว่างเปล่ารอให้ความสัมพันธ์ค่อยๆเติมเต็ม ก่อนจะก้าวขึ้นรถเธอหันกลับไปมองร้านอาหารเล็กๆที่เคยเป็นโลกทั้งใบของเธอมันยังคงอยู่ตรงนั้นเหมือนเครื่องหมายของอดีตที่เจ็บปวดเขายืนรอไม่เร่งไม่ดึงเธอสูดหายใจลึกแล้วหันกลับมาก้าวขึ้นรถด้วยตัวเอง ประตูปิดลงอย่างแผ่วเบารถเคลื่อนตัวออกไปช้าๆท่ามกลางแสงเช้าที่เริ่มสดใสบนเบาะหลังเด็กหญิงนั่งเงียบๆมือยังถูกจับไว้ไม่ปล่อยเขาไม่พูดอะไรปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่เยียวยา ในดวงตาของทั้งคู่ยังมีบาดแผลยังมีความกลัวยังมีคำถามอีกมากแต่เหนือสิ่งอื่นใดมีความจริงที่กลับมาหายใจมีความรักที่ไม่หายไปไหนและมีชีวิตบทใหม่ที่กำลังเริ่มต้นอย่างช้าๆจริงแท้และเจ็บปวดงดงามเหมือนชีวิตจริงทุกประการ